สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ตาวิตร์คนรักป่ากันไปหา ขุดมันนะครับเขาป่า ลงน้ำ หาขุดมัน มาสองคนมื้อนี้มากับ ยายเล่าเนาะ ส่วนผมเนี่ยก็เลยมานั่ง สิปลาเล่นครับ ได้เบ็ดมาสองคัน แต่คันหนึ่งอยู่นี่ นี่คือลำน้ำครับ ทำเลทบปลาก็ดีอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ปลาบ่กินเหยื่อ นี่แหละครับปลามันนกหาขุดมันนกครับ มื้ออื่นก็จะได้เข้าเมืองนี่แหละครับมื้ออื่นนี่ เขาเฮ็ดงานตามปกติครับ เดี๋ยวดิถ่ายทำให้เบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ ไปเฮ็ดงาน ไปลาพ่อยาย ขุดคนเดียวเลยครับเอ้ยปล่อยให้ขุดอยู่คนเดียวงอกงอกอยู่ โอ้พี่น้อง นี่ว่างนอนนี่เราคือผูกแต่ว่า บ่มีผู้ใดมาญาติเราเลยพูดล่ะครับ อ่า นี่ว่างเราผูกเด้วันนี้ มองพุ่มนั้นเอาแล้วติ
จังตรงนี้แต่ว่าให้มันมีเปิดไว้
ฮะ พุ่มพุ่มนั้นน่ะพุ่นแล้วติ
ไหน
นั่นน่ะพุ่มนั้น
หมุนนะ
เออ
พูดเดียว
หัวมันหัวเผือกหัวมัน หัวมันหลายๆครับ งูติดเบ็ดปลากะ เงียบแท้ เงียบเนาะวันนี้เนาะ เบ็ดกระพังไปแล้วครับหนึ่งหลัง ขาดครับ พี่น้องเอ้ยครับผม วันนี้ ตาวิตร์คนรักป่าก็ได้มาถึงบ้านเลยครับ เพิ่งจะมาถึงครับ